One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีทุกท่านข้าพเจ้าทุ่งไส้ปรีชาเพชรเมืองลาวเนาะเป็น ซี อี โอ และเป็นเจ้าของแบรนด์ของ บี โฟร์ เม สร้างเสน่ห์กับตัวท่าน มื้อนี้ข้าพเจ้าจะเดินทางไปที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะไป ไป คุยงานเนาะแล้วก็ไป เซ็นสัญญากับบริษัทซัพพลายเออร์เอาสินค้าเข้ามาร่วมใน PML สองพันยี่สิบ จำกัดเฮาเนาะเพื่อ นำสินค้าเข้ามา เนาะเพื่อให้เกิดความหลากหลาย สินค้าเจ้าเข้ามานี่ก็มี หลากหลายเนาะก็คือจะเป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพเป็นหลักเลยเนาะโดยเฉพาะมัน บริษัทกาแฟเนาะจะเป็นบริษัทกาแฟสุขภาพก็มีกาแฟประมาณอยู่สี่ห้าตัวเนาะลักษณะ ก็แตกต่างกันไป จะเน้นแต่ละจุดแตกต่างกันไป แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นกาแฟสุขภาพเนี่ยเขาจะเน้นจุดตัวนี้ แล้วก็จะมีพวกยาสมุนไพรมียาสีฟัน มีประมาณอยู่สิบกว่ารายการเนาะแล้วก็ สองบริษัท แล้วสิมีหยังแหน่แล้วสิเปิดเผยให้ท่าน เนาะเป็นขอเป็นขอเป็นขอไป ในระหว่างที่เราเดินทางนี่ ออกจากนครปักเซออกไปเนาะ เขาก็สิไป ส่งสบู่ส่ง สินค้าของเราเนาะแต่ละจุดแต่ละจุด แต่ว่า สินค้า บางกลุ่มก็หมดไปแล้วสินะเนาะยอดสั่งมี แต่ว่ายอดสั่งมีมาแล้วสินะยอดออเดอร์มี แต่ว่าของเนาะรออีกนิดนึงเนาะแต่ว่าแต่ว่าบางกลุ่มก็คือยังเขาก็ไป คุยงานแต่ละจุดก็สิมีนัดอยู่ที่แขวง บริคำไส้เนาะมีแขวงบริคำไส้เมืองแล้ว แล้วก็ อยู่อยู่ที่เมืองปากกระดิ่งก็คือจะเป็นบอนที่ว่า ทีมงานเนาะตัวแทนจำหน่ายที่เป็นผู้นำเป็นผู้บริหารแล้วนี่ ในทีมในระบบของเขานี่เนาะเพิ่นก็มีการนัดตัวแทนจำหน่ายเพราะว่าเขาใส่สบู่นี่ดีได้เห็นผลเนาะนะเขาใส่เสาะใส่นี่ใส่ครีมกันแดดแล้วเห็นผลสินะก็เลยว่าอยากอยากฟังเบิ่งเนื้อเนื้อหาต่างๆของแผนธุรกิจ เพราะว่าถ้าเขาเข้าใจแผนธุรกิจแล้วนี่เขาก็สามารถ กระจายสินค้ายังต่อแล้วก็สร้างตัวแทนตามระบบแผนการตลาดคือว่ามื้อนี้ก็สิฮอดพุ่นก็ประมาณค่ำๆพุ่นแหล้วเนาะสิมี ไปคุยธุรกิจอีกแต่ละบ่อนซับซ้อนเวียงจันทน์ ก็ถือว่าโอเค งานเฮาถือว่าไปได้ดีเนาะไปได้ดีมากเลย การตอบรับก็สูงแล้วก็ไว สำคัญคือระบบเฮาคือว่าเขาจะเปรียบเทียบกับระบบอื่นๆ ที่คนเคยเปิดบิลมาหรือว่าคนเคยเป็นตัวแทนจำหน่ายมาแล้ว มันจะมีความแตกต่างกันหลายแหละ แตกต่างกันหลายที่สิ่งสำคัญคือสินค้านี่แหละ สินค้านี่แหละสำคัญก็คือคุณภาพและก็ราคา เนาะ คุณภาพแล้วก็ราคาแล้วก็ มันสามารถที่จะแฝงโดยกลยุทธ์เนาะทางการตลาดต่างๆ ที่จะให้ตัวแทนจำหน่ายเนาะเขาสามารถทำงานได้ง่ายๆบ่บ่ต้องยากว่าซั่นซะคนที่บ่มีประสบการณ์ก็สามารถร่วมงานนำเฮาได้เพราะว่าเฮามีวิธีสอนให้เนาะสอนในทุกทางเลยนับแต่การขายการขยายการบริการเนาะเอ่อเฮาสิขายจังใดเจรจาจังใดนำเสนอจังใดสิเนี่ยเออแล้วก็จะมีวิธีเคลียร์ข้อสงสัยให้กับผู้มุ่งหวังหรือว่าลูกค้าเนาะแก้ปัญหาต่างๆได้จังใดเฮามีวิชาตัวนี้หมดทุกอย่างเลยให้กับทุกๆท่านพร้อมที่จะส่งต่อเนาะจากประสบการณ์ของข้าพเจ้าเองเลยแหละเนาะปั่นตัวเองมาจากจากดินสู่ดาวว่าซั่นซะเนาะปั่นตัวเองมาจากดินสู่ดาวที่ว่าสู้ส้นกับธุรกิจนี่มาตลอดเนาะโดยเฉพาะในธุรกิจเพื่อสุขภาพและความงามนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ถนัดของข้าพเจ้าเลยทีเดียวเนาะและการสร้างองค์กรนี่เฮาสิสร้างจังไดเนาะกลุ่มแต่ละกลุ่มผู้มุ่งหวังที่เข้ามานี่เนาะแต่ละขั้นของผู้มุ่งหวังเข้ามานี่เขาต้องการหยังเฮาฮู้ดีว่าทุกท่านเข้ามานี่ต้องการหยังอยากประสบความสำเร็จจังใดเนาะแล้วการที่เจอปัญหายังไงในแต่ละช่วงเฮาเฮาฮู้หมดเลย แล้วเฮาก็พร้อมจะแก้ปัญหาให้ท่านช่วยท่านทุกขั้นทุกตอนอย่างละเอียดยิบเลยเนาะเฮาเฮามีขั้นตอนตัวนี้อยู่แล้วฉะนั้นทุกๆท่านที่เข้ามานี่บ่ต้องซีเรียสเนาะบ่ต้องคิดว่าสิเป็นไปได้บ่เฮาสิเฮ็ดได้บ่เฮาสิเก่งบ่บ่ยากเนาะท่านเริ่มต้นจากศูนย์มาหรือติดลบมาเฮาก็สามารถที่ช่วยเหลือท่านได้หมดสำคัญคือตัวท่านที่เขามาร่วมธุรกิจนำเนาะท่านต้องมีทุนเข้ามาร่วมธุรกิจให้ได้ถ้าบ่มีทุนเลยบ่ได้เนาะเพราะว่าหยังหมายความว่าท่านจะบ่มีความก้าวหน้าแม้นิดเดียวเนาะท่านต้องมีทุนต้นทุนในตัวเองนี่เนาะมาจอยกับเฮาเฮาก็พร้อมที่จะสนับสนุนท่านให้ไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้ทุกท่านนี่เกิดผลตอบรับและประสบความสำเร็จในทิศทางเดียวกันเนาะถ้าว่าทุนนี่มีหยังแหน่เนาะหลายคนสิว่าคำว่าลงทุนนี่เนาะคนก็จะคิดแบบง่ายๆเลยต้องต้องต้องเป็นเป็นเงินอย่างเดียวคำว่าทุนนี่ต้องมีเงินมาหลายๆบ่จังได้สำเร็จบ่เนาะบ่แม่นจังซั่นเพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่เฮ็ดธุรกิจอย่างธุรกิจขึ้นในยุคปัจจุบันนี่มีทุนอย่างเดียวบ่รวยเด้คันทุนอย่างเดียวมีเป็นทุนที่เป็นเงินอย่างเดียวเนี่ยบ่แม่นสิรวยเนาะก็คือถ้าทุนที่เป็นเงินอย่างเดียวรวยนี่คนที่เขามีทุนหนาๆนี่เขาก็คือสิบ่ล้มละลายเนาะเขาเห็นไหมธุรกิจคู่มือเนี่ยธุรกิจที่เปิดมาเป็นหนี้เป็นสินมากมากยืมเงินธนาคารมากก็ยังถือเนาะใส่หนี้บ่ทันยังบ่ทันเขาก็ยังยึดทรัพย์ยึดธุรกิจได้เห็นบ่มันบ่เกี่ยวกับว่าท่านสิมีทุนส่ำใดแต่คันมีเพียงว่าทุนเป็นเงินน่ะก็รวยห้วยเขาก็ไปยืมเงินมาเดี๋ยวแล้วมาเฮ็ดให้มันรวยเขาก็เอาเงินไปส่งเขาแม่นบ่ล่ะแต่ความจริงแล้วธุรกิจมันบ่แม่นเพียงแต่ปัจจัยที่เป็นเงินเท่านั้นเนาะมันยังมีทุนหยังต่างๆที่เป็นองค์ประกอบให้เฮาได้ประสบความสำเร็จแสดงเมื่อเว้าถึงทุนแล้วนะครับอยากจะบอกให้ฟังทุนจะมีทั้งหมดอยู่สี่ทุน ทุนที่เราต้องมาใส่ทุนที่เราต้องมาใส่ในการดำเนินธุรกิจเนี่ย ต้องใส่อยู่สี่ทุนด้วยกัน ถ้าไผมีสี่ทุนนี่บ่มีก็ต้องหามา ฝึกมา เนาะเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จจากติดลบก็สามารถมีรายรับ แล้ว เป็นบวกเป็นคูณเป็นหยังต่างๆขึ้นไปได้มันบ่ได้ยากเนาะแต่ว่าต้องใส่ทุนทั้งหมดอยู่สี่ทุนด้วยกัน ทุนที่หนึ่งเป็นหยังฮู้บ่ ทุนที่หนึ่งนี่ทุนที่หนึ่งนี่ ที่ เฮาต้องมีก็คือ ต้นทุนทางความคิด หรือว่าไอเดีย เนาะ ทุนที่หนึ่งเราต้องมีคือคุณความคิดหรือไอเดีย ถ้าบ่มีความคิดหรือไอเดียเลย เขาสิธุรกิจยังบ่มีทางประสบความสำเร็จ เขาต้องมีความคิดที่จะต่อยอดธุรกิจเดิมๆที่มีนี่ ให้มีมูลค่าขึ้นมา งอกเงยขึ้นมามหาศาลได้จังไดเห็นล่ะนี่คือว่าต้องมีไอเดียมีความคิดต้นทุนตัวนี้สำคัญมาก ขนาดคนบ่มีเงินบ่มีทองเลยบ่มีทรัพย์เลย เนาะแต่เขามีต้นทุนที่เป็นความคิดไอเดียเนี่ยเขายังสามารถเอาเจียเป่านี่ไปยืมธนาคาร เจียเป่าบวกกับความคิด เจียเป่านี่บวกกับไอเดียลงไปสามารถไปยืมเงินธนาคารร้อยล้านพันล้านต่อยอดธุรกิจได้สบายที่ว่าเพียงแต่เขามีต้นทุนอยู่ที่อยู่ที่ความคิดนี่ ฉะนั้นข้อนี้สำคัญท่านถามเจ้าของว่าทุนที่หนึ่งท่านมีหรือยัง ไอเดียหรือความคิด แผนงานที่ท่านมีนี่เนาะ เออว่าท่านสิไปเฮ็ดหยังให้ชีวิตท่าน ดีขึ้นประสบความสำเร็จขึ้นใหญ่ขึ้นนี่ ทุนตัวนี้ท่านมีหรือยัง ทุนทางความคิด ทุนทางไอเดียข้อที่หนึ่ง และทุนที่สองหลังจากท่านมีความคิดไอเดียแล้ว เนาะก็คือทุนที่สองจะเป็นทุนเรื่องกำลังทรัพย์บัดนี้ เมื่อต้นทุนไอเดียเขามีแล้วเขาต้องมีทุนที่สองคือกำลังทรัพย์ กำลังทรัพย์ที่เป็นต้นทุน เนาะก็คือเวลาเขาเสียธุรกิจนี่เขาต้องใส่ต้นทุนที่เป็นเงินสิ เนาะกำลังทรัพย์ที่เขาจะมาเฮ็ดนี่ เขามีเท่าใด เนาะที่จะขับเคลื่อนเท่าใดจังซี่นะ เห็นว่าล่ะมันต้องมีทุนกำลังทรัพย์นะ ทุนกำลังทรัพย์ มีส่ำใดเริ่มส่ำนั้นบ่แม่นว่าถ้าให้พร้อมทุกๆอย่างเด้ ถ้าให้พร้อมทุกอย่างมีเงินมีทองเต็มที่เต็มแดนแต่จังมาเฮ็ดจังซั่นบ่แม่นเนาะบ่แม่นนั่นน่ะคันจังซั่นก็สิบ่มีคนใดที่ว่า พลิกชีวิตจากศูนย์นี่กลับมาเป็นร้อยล้านพันล้านได้บ่มี เราต้องเข้าใจเด้มันก็สิมีคนที่รวยอยู่แล้วจังรวยตื่มสินะมีอยู่แล้วจะมีตื่มมันก็สิมีแต่เท่านั้น ถ้าว่า มีเงินแล้วจังรวยเห็นบ่ฉะนั้นการเฮ็ดธุรกิจแท้จริงคือเฮามีเท่าใดเริ่มเท่านั้น ເນາະ ເຮົາມີເທົ່າໃດເລີ່ມເທົ່ານັ້ນ บ่ต้องไปถามว่าต้องมีหลายว่าซั่นต้องมีร้อยล้านพันล้านจึงเฮ็ดธุรกิจจังซี่บ่แม่นเนาะ เข้าใจตรงนี้ก่อนนี่คือทุนที่สอง และทุนตัวที่สามที่เฮาต้องมีหลังจากที่ว่าเฮามีกำลังทุนที่ คือกำลังเงินที่เป็นทุนแล้วเนาะเฮาต้องมีทุนตัวที่สามคือเอิ้นว่า ทุนตัวที่สามนี่ คือเอิ้นว่า ทุนที่เป็นกำลังแห่งกาย เนาะ เมื่อเฮา มี ทุนตัวที่หนึ่งมีความคิดมีไอเดียแล้วเนาะมีความคิดมีไอเดียแล้วสอง เฮามีต้นทุนที่เป็นทรัพย์แล้ว สามเฮาต้องมี ทุนที่เป็นแฮง ต้องมี กำลังมีพลังมีกำลัง ที่จะลุยกับ งานที่เฮานี่ตั้งใจไว้ธุรกิจที่เฮาตั้งใจไว้ต้นทุนกำลังแฮงกายนี่สำคัญ เนาะตัวที่สามเฮาต้องลงมือลงแฮงแบบเต็มที่เอาจนหมดแฮงเลยนะ ลุยเต็มที่ นี่คือคือว่าต้องมีตัวที่สามคือทุนที่เป็นกำลังแฮงกาย และ สามทุนแล้วเนาะ และทุนที่สี่ทุนนี่สำคัญหลายที่สุดเลย ถ้าขาดทุนตัวที่สี่นี่บ่มีทางที่จะประสบความสำเร็จเฮ็ดหยังก็บ่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ตามที่เฮาปรารถนา แม่นหยังล่ะบัดนี้ ทุนตัวที่สี่นี่ก็คือ ทุนที่เป็นกำลังบารมี เนาะ ทุนที่เป็นกำลังบารมีนี่มันมันจะเป็นตัวหลักๆเลยที่เฮ็ดให้เฮานี่เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จเฮ็ดหยังก็ ยิ่งใหญ่เฮ็ดหยังก็ มีคนแบบ วิ่งตามเนาะเฮ็ดหยังก็มีคนสนับสนุน ฉะนั้น กำลังตัวนี้นี่สำคัญหลายเนาะก็คือเป็น ทุนแห่งกำลังบารมี บารมีนี่ก็คือคำว่าบารมีหลายคนสิบอกว่าข่อยบ่แม่นลูกผู้ใหญ่นายโตข่อยบ่แม่นเจ้านายข่อยบ่ข่อยบ่มีเงินข่อยบ่ข่อยสิมีบารมีได้จังได๋อันนี้ท่านบอกมันเป็นเพียงแต่บารมีทางโลกที่ท่านมองเห็นง่ายๆมองเห็นแต่ว่าเออคำว่าคำว่าบารมีต้องมีเงินต้องรวยเนี่ยนี่จังเอิ้นว่าบารมีอันนั้นคือท่านคิดเอาเองเนาะบารมีจริงๆนี่ ต้องเป็นบารมีทางธรรม บารมีทางธรรมนี่จะมีอยู่สิบประการ เนาะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าในพุทธศาสนาเฮาสอนไว้ก็คือบารมีสิบประการเขาไปเบิ่งใน Google นี่แหละเขาไปเบิ่งใน Google พิมพ์เข้าไปใน Google โทรศัพท์มีทุกคนอยู่แล้วเนาะพิมพ์ว่าพิมพ์เขาว่าเขาว่าบารมีสิบประการหรือว่าบารมีสิบทัศ เนาะว่าแต่ละทัศนี่มีหยังแหน่เนาะแต่ละประการมีหยังแหน่สิบประการนี่ เนาะมันจะมีทานบารมีเนคขมะบารมีวิริยะบารมีเห็นเนาะ เออแล้วก็มีเมตตาบารมี เห็นบ่สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี ปัญญาบารมี เห็นนะ เออ สิบ ทัศที่เฮาต้องทำเนาะไปเข้าใจเรื่องราวที่เพิ่นสอนแต่ละทัศแต่ละทัศแต่ละบารมีนี่มีความหมายว่าจังไดและเฮาจะมานำใส่ในชีวิตเฮาได้จังไดฝึกให้ได้ท่านถ้าท่านได้สิบทัศนั่นบ่แม่นว่าเต็มเปี่ยมที่สุดดอกคันเต็มเปี่ยมที่สุดก็ห่วยบรรลุพระสัมมาสัมพุทธญาณเนาะเป็นพระพุทธเจ้าพุ่นติว่าถึงว่าแต่ก็เฮาเป็นปุถุชนธรรมดาหรือว่าสิเป็นปัญญาชนก็ตามเฮาก็เฮ็ดได้ซ้ำเฮาเฮ็ดได้แล้วบ่บารมีคนเกิดมาบ่เท่ากันเออบารมีนี่เกิดการสั่งสมมาเนาะหลายภพหลายชาตินะหลายภพหลายชาติแต่อดีตกาลจนฮอดชาตินี้ว่าซั่นซะมีการสั่งสมมาแบบบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อนะฉะนั้นก็คือเฮาก็มาต่อยอดบารมีนั่นแต่ให้เข้าใจว่าบารมีคือหยังเนาะแต่คนส่วนหลายนี่คันว่าบารมีบารมีบารมีเขาก็จะคิดเพียงแต่ว่ามีเงินมีทองแล้วเป็นลูกเจ้าใหญ่นายโตสินะเออจังอื่นว่าบารมีคนต้องนับหน้าถือตาอันนั้นมันมันเป็นเพียงทางโลกเนาะมันง่ายมันง่ายอยู่มันเนาะแต่ว่าตัวนั้นน่ะคือมันต้องมีต้นทุนจากพ่อแม่เฮาตัวนั้นนะพ่อแม่เป็นคนสร้างมาแล้วเขาเกรงใจพ่อแม่เกรงใจจักเกรงใจพ่อแม่บ่บุยันแต่เกรงใจตำแหน่งหน้าที่ของพ่อแม่ซื่อๆบ่ได้เกรงใจพ่อแม่เจ้าซ้ำบ่ได้เออเนาะฉะนั้นก็คือถ้าเฮาฝึกตัวเองนี่ให้มีกำลังบารมีสิบทิศนี่ที่ที่ข้าพเจ้าบอกไปเมื่อกี้เนี่ยมันเสียให้ตัวท่านเนี่ยเกิดการยอมรับเองคนที่เขาเข้ามาหาเฮาเขาจะเคารพในตัวเฮาบ่ได้เคารพในหน้าที่เวียกงานของเฮาอย่าลืมว่าถ้าเขาเคารพเฮาในลักษณะของหน้าที่เวียกงานนี่นะถ้าเขาเคารพในหน้าที่เวียกงานของเฮาอย่างเดียวนี่มันสิเฮ็ดให้เมื่อตำแหน่งหน้าที่ของท่านหายไปเวลาท่านเกษียณไปคนก็สิบ่มีผู้ใดเคารพท่านเนาะท่านก็สิเป็นทุกข์ถ้าท่านยึดในตำแหน่งหน้าที่เนาะถ้าว่าเฮาฝึกบารมีเฮาเองนี่สิบทัศจริงๆมันสิเกิดกำลังกำลังบารมีในตัวเขาเองและคนที่เขาเข้ามาคบของท่านเขาก็สิฮักและเคารพในตัวท่านแบบนี้นี่คือเอิ้นว่ากินบ่เบิดเทื่อยิ่งอยู่ดนยิ่งมีคนฮักคนแพงยิ่งอยู่ดนยิ่งแบบเกิดความสุขความปิติยินดีอย่างแท้จริงเนาะฉะนั้นสี่ทุนนี่ต้องมีเนาะดังถ้าท่านมีสี่ทุนนี่มาเฮ็ดธุรกิจมาขับเคลื่อนในธุรกิจของท่านนี่มาประยุกต์ใส่เด้โอ้ท่านเฮ็ดหยังก็สิบ่มีวันขาดทุนเอาตรงๆเลยท่านสิมีแต่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงและประสบความสำเร็จนั่นก็คือมันสิเป็นการประสบความสำเร็จที่มีความสุขที่สุดเพราะว่าหยังเพราะว่าท่านจะเป็นบุคคลหนึ่งที่ว่าสร้างชีวิตด้วยมือท่านเองโดยที่บ่จำเป็นต้องไปพึ่งพาบารมีของผู้ใดบ่ต้องไปพึ่งพาผู้ใด ມາຈາກມືເຮົາລ້ວນໆ ອັນນີ້ຄືຄືວ່າຄວາມສຳເລັດຢືນດ້ວຍຂາຂອງຕົວເອງນີ້ ເປັນຄວາມສຳເລັດທີ່ໜ້າພາກພູມໃຈທີ່ສຸດ ນີ້ນະ ອັນນີ້ສຳຄັນ ສີ່ທຶນຈື່ໄວ້ເດີ້ ສີ່ທຶນນີ້ຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາເຮັດຫຍັງກໍປະສົບຄວາມສຳເລັດ ຈື່ບໍ່ວ່າມີຫຍັງແດ່ເນາະ ທຶນທີໜຶ່ງຈຳໄດ້ບໍ່ ທຶນທີໜຶ່ງ ທຶນທີໜຶ່ງກໍຄື ທຶນທີ່ເປັນຄວາມຄິດ ແລະໄອເດຍ ເຮົາຕ້ອງມີຄວາມຄິດມີໄອເດຍ ແລະທຶນທີສອງຄືທຶນທີ່ເປັນກຳລັງຊັບ ກຳລັງເງິນ ທຶນຕົວທີສາມແມ່ນທຶນທີ່ເປັນກຳລັງແຮງກາຍ ເຮົາມີກຳລັງເງິນແລ້ວເອົາກຳລັງແຮງກາຍມາລຸຍກັບມັນເຕັມທີ່ ບໍ່ສຳເລັດບໍ່ເລີກ ເຮົາຕ້ອງສຳເລັດເທົ່ານັ້ນ ແລະທຶນຕົວສຸດທ້າຍ ທຶນທີສີ່ຄືທຶນທີ່ເປັນກຳລັງບາລະມີ ບາລະມີທາງທຳ ບາລະມີສິບທັດ ບໍ່ແມ່ນບາລະມີທາງໂລກ ເຫັນບໍ່ ເຮົາເອົາມາໃຊ້ ເອົາມາປະຍຸກ ເອົາມາເປັນທຶນໃຫ້ເຮົານີ້ ເປັນຖານເປັນທຶນໃຫ້ເຮົານີ້ ທີ່ຈະມາລຸຍໃນລະບົບທຸລະກິດຂອງເຮົາ ຈັ່ງໃດກໍປະສົບຄວາມສຳເລັດຢ່າງໃຫຍ່ໂຕ ອັນນີ້ເຮົາຝາກໄວ້ ອັນນີ້ຝາກໄວ້ເນາະ ຝາກໄວ້ ແລ້ວເຮົາກໍຊິກ້າວໄປນຳກັນຢ່າງປະສົບຄວາມສຳເລັດເບິດທຸກຄົນເນາະ ດຽວເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປ ຄລິບນີ້ຂ້າພະເຈົ້າທົງໄຊ ເພຊາ ເພັດເມືອງລາວ ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.
Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.